Good day, can I be of assistance? It seems like everything stayed the same. But then
โอ้ยแหลกสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมมาเกน Channel วันนี้คุณกำลังรับชมอยู่เกอยู่ในเกม Hero of New Earth วันนี้เราอยู่กับคุณคุณเนมครับสวัสดีคุณคนคุณเนมคุณเนมด้วยนะครับ
คุณกำลังรับชมยูกิ กำลังรับชมยูกิ
กำลังเล่นยูกิอยู่ กำลังเล่นยูกิอยู่
แรป แรป แรปเร็ว แรปครับ นั่นครับ
ดูดูดู
ใครเดินไปกลางครับอ้ามังกี้ไม่กลางเว้ยไปมังไปกับมังกี้ดีกว่า
มันกลางไม่ได้เลย
นะครับ นั่นไง สามตัวมากลางนี่
ทำไมอะกูอำนาจเยอะทำไมอะ
สามตัวมากลางไอ้เหี้ยโคตรโหด
เนมฟาร์มใช่ป่ะเนม
อะไรของฟินนะ
เออ
ก็เกิดการเกียร์นะปล่อยไว้เด็กพันสี่ก็อย่างนี้แหละ
แล้วฮะว่ากลัวฮะ
ผมผมไม่ได้ว่าคุณครับ ผมรู้ว่าคุณพันแปดครับ
ตัดไว้หนี
วันนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่ชื่อว่า Bushwhack นะครับเป็นฮีโร่ hard carry ตัวหนึ่ง
เป็นฮีโร่
ก็มันเป็นฮีโร่ที่ late game ยิงแรงมากๆอะนะไม่ได้มีใคร request มาหรอกผมอยาก cast เอง
อวตารใครวะ
ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนจากคุณไนท์คุงด้วยนะพี่ผมเองครับที่ให้ยืมรหัสมาเล่น โอเค
ไปโดรหัสเขามาก็พูดไป
ครับครับผมขอโทษครับ
เอาแล้วใครมาตัดไอ้บัตรอัตเตอร์ ทำไมทำไม ดิน
นะ
ตรงเนี้ยจำได้ที่มันสอนการประกวาดไว้ ตรงนี้เลย
เอ็น ซี โอ นะครับไม่ใช่ครับใช่นะครับขอบคุณชิปดีๆจากคุณ
ประวัติครับ
เอ็น ซี โอ Console ด้วยนะครับ
สปอนเซอร์ข้าม
ปล่อยไปเฮ้ยมังกี้โซโล่ไป เนมฟาร์มป่าใช่ป่ะ
เออ จะไปไม่ไป
เขาคุณทวนเขาเป็นคนไม่ชอบเปิดไมค์อะเปิดไมค์ทีนี่ด่ายันโคตรเลยครับ
ไม่เปิดใหม่ ไม่ไปมาหนึ่งหนึ่ง
ไหนโหดโหด
ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งมันเป็นนี่ emotion แบบน้ำตาไหล
อีก อีก ล่างสูงนะครับ
ระวัง
โอเคครับบัตรมาแล้ว
บนแปดบนแปด
ขอย้ำนะครับว่านี่โหมด ซี เอ็ม นะครับ
ต้องย้ำมึงเคยย้ำด้วยเหรอ
เออไม่เคยย้ำอ่ะทั้งหมด รู้สึกว่าบุญแบบมันจะกดเลนบัตรได้ดีเหลือเกิน
มันไม่ใช้ skill อยู่แล้วอะ แล้วยิ่งใบยิ่งเพิ่ม damage เด้
อืม
อย่างโกง
เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อวานอีกเดี๋ยวพอพูดอย่างเงี้ย
กดกดเลยดีมากเลย
ไม่ไปเองช่วยไม่ได้ไม่ต้องเอาคลิป
ไอ้เหี้ย หมุนหมุนเวกาบอนสัตว์ เวกาบอน
ไปก็ได้ไม่แคร์
อืมฟาร์มปลาเนี่ยจะตายห่าแล้วนะ บัตรลัด
นั่นครับมังกี้นะครับโดนไปแล้วครับฮีโร่ขวัญใจเด็กเกียน
อืม อืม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 
เออทันเวลาสแต็กพอดีเว้ย
โอเคครับมันก็เข้าป้อมนะครับเราก็อยู่นอกป้อมเดี๋ยวไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยว
โอเคครับตรงกลางก็ยังมีการเกรียนอยู่นะครับก็คือไปแย่งเวลกัน ก็ผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันจะชอบกลางกันทำไมกันนะกันหนา
ไม่รู้
มันโซโล่เลนอื่นกันแหละ มันอยู่กลางมันก็ไม่แก๊ง
มันนึ่งๆไง โอ้โหกี่ชุดไว้เหี้ย เจ็ดแปดเอ้ยใจเย็นเย็นใจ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 เย็นคีบคีบ
เอายิงดิสนุกดิ
ตัวมาเกินไป
ฟินได้คลิปไปตัวเดียวเอง
ตัวมันมาเกินเวลารอ ดูดูเวลอะไรอะ
ยิง ยิง ยิง
อืมอืม กลางหาย
เอ้ยอย่าวิ่งไปตีดิเหี้ย
ยิง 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 ยิงฟรีไปทีนึง
เกมโหด
อะไรอะบัตรบัตรนายจะตายแล้วอะ
ยังไปคนน่ารักเลย
กลับไปเลยไหมมึงอะ
พาเพื่อนมาแล้ว เปิดแมปวิ่งไปเปิดแมปทันปะวะทัน
ทำไมมันถึงให้บัตรมาคนเดียววะก็ไม่เข้าใจ
จะไปรู้ไหม
รีในฟาร์มป่ะ
เนาะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เหมือนว่าจะได้ฟาร์มเร็วกว่า
ทำไมล่ะ
มากลางคนเดียว
โอ้ใจเย็นใจเย็นพี่พี่ เด็กต้นไม้เด็กต้นไม้แล้ว
อืม
โอเคคุณเนมครับคุณออกมาช่วยผมข้างนอกหน่อยได้ไหมครับ
แป๊บนึงดิกูตัดคีบให้มึงอยู่นั่นแหละ
เอาเหรอขอโทษ
ตัดแล้วแม่งหลุดไปตัวเดียวด้วยนะ
มานาแบตเตอรี่มานาแบตเตอรี่
สุดตี
โอ้จะตายเอา คีบวิ่งไล่
อ่าพร้อมแล้วข้านอนพร้อมแล้ว
บัตรหายนะ
บัตรหาย
ศัตรูหายไป
ไปเลยนะไอตัวนี้ตัวจริงมัน
นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิพุ่งไปดิ
ตัวจริงกับมัน
ตัวจริงตัวจริง
บอกว่า
ฟาร์มคลิป จี พี เอ็ม สี่ร้อยวะ
อืมทำไมเป็นบั๊กบั๊กอย่างนั้นวะ
ทำไมล่ะครับคุณเนมครับ
เปล่าไม่มีอะไร เป็นคอมโบ
ใช่ครับมันเป็นโคครับเราทำกันเป็นทีมครับ
กลางหาย
อ่ะกด
อด
หายนะจ๊ะพี่น้อง
อดเลยคุณเนมบอกไม่ลองครับคุณเนม เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลิงอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
อืมดูเมื่อกี้ดูเมื่อกี้
เอามานากับเลือดก่อน
ยังไงครับ จังหวะนี้นะครับไม่บวกนะครับกลัว
เออ
อาจจะอะไม่ตวัดไม่ตวัดไม่ทุบหินอาจจะอะ
ระวัง
ดูทุบ
ทำ
ยังไงครับ
หินด้วยเป็นไงเออแจกดีครับดีมากอ้ายังได้
เหี้ยอะไรทั้งนั้น
อ้าว
คิวครับ
อ้าวปอมตี
ถ้าคนเรามันจะ ถ้าคนเรามันจะฉลาดขนาดนั้นนะ
ใช่ครับคุณเนมว่าขอของกันได้ไหมครับผมจะมายืนยิงบัตรต่อ คุณเนมด้วยผมเห็นโดนสาดอันติช่วยผมหน่อยนะ
ฮะ
ไม่เห็น
สารอันติ
โดนสาดเลือดอะ
แฮกแค่
แฮกแฮกเหรอ
ไม่ใช่แฮกสิ ผมว่าโดนสาดเลือดอ้าวลิงว่ะ
ไปแล้ว รอมานาก่อนเลย
เอาไหมเอาไหมเนมเอาได้ไหม
รอมานาก่อนดิมานาไม่พอ
ยิง ยิง
ใบตีแรงงี้
ไหม เนมเนมมานี้ดิ
มาแล้วมาแล้ว
สารไม่ได้กดมาชื่อ
เป็นไง
มา
จังเกิลท็อกซินลาดกูได้เป็นไง
ถูก
เออเลือดมัน
ท็อปไฟนะครับจังหวะนี้ วิ่งวิ่งเอาวิ่งเร็วมีสี่ขาไหมวิ่งเร็วกว่า
เออเออเอออย่าตีนะอย่าตีอีได้
ชิบหายแล้วบัตรไม่เห็นแน่เราไปแล้ว วิ่งกันแล้ว
เหี้ยอะไรเวลแค่นี้นะทัวร์แมปเลย
โอเค เราจะไปเราจะไปเลนอื่นแล้วเราจะไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้คนอื่นดีกว่า เราจะไม่อยู่
มาเฮฮาเล่นกลาง
รู้สึกว่าเลนกลางมันเวลช้าอย่างวะ
ใช่ครับปล่อยเข้าไปครับคุณพลเขาโดนเกลียน
ใครเกลียนกู
เกลียนนะโอ้ไปวาร์ปไปวาร์ปค่อย
เป็นใบเลยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
ต้องเรียกเป็นยันเนี่ย
ขายทิ้งเอง
ยันหน้ามึงอะ
ซื้อใหม่ก็ได้ ซื้อใหม่ก็ได้ ไปครับคุณเนมครับไปเราไปเฟี้ยวเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงเลน
นึก
ศัตรูหายไป
ล่างกันดีกว่า
ต้องหายไปเออ
เอาดิเอาดิไม่แกงด้วยเอาดิ
ศัตรูหายไป
อ้าวหลุดแม่งเลยดีมากครับมังกี้คิง
เออ
โอ้ฟินอะไรของ
ไม่พอใจ
เฮ้ยโดฟินโดฟิน
ฟินตายนะครับ
ไม่อยากจะช่วยปล่อยแม่งไป เฮ้ยโดนซันติ
เฮ้ยคุณโดนสัตว์เลือด
เออบอกไปแล้ว
อ้าวเราบัตรอะไรของ
อ้าวใบให้เหรอ ก็ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเราจะมาพุ่ง เฮ้ย อือหือไม่โดนว่ะ
อืม
โอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้โห
โอ้
เต็มหน้าเลย
ดีกลับเลย เออเกือบแล้วดี
เต็มหน้าเลยเมื่อกี้
เกือบ
จะกดอะไรจะกด บี จะซื้อของ จบเลยจบเลย
เกิดอะไรขึ้นกูไม่เกี่ยว
เราไม่รู้เราไม่เกี่ยว
โอเคครับคุณเนมก็ไปคุณพลก็ไปบนแล้วนะครับ
เล่นตัวฟาร์ม เล่นตัวฟาร์มปลาต้องใจเย็นเลยเพื่อนโดนเฮียอะไรก็อย่าไปยุ่ง
ผมขอขวดมังกี้นะครับคุณพลครับ
แล้วแต่ ใครวะมันแก ถ้าเป็นฟินนี่
กินอยู่กลาง
เออดี
เอาไหมเอาไหม
ได้หมดอะ
สี่ขาต้อยต้อย
มาลางเฟียวมาแล้ว แล้วตัวซับแห่งครัว
เสียงมันน่ากลัวมากเลยตัวเนี้ย
โห โห
ไอ้ฟิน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  แค่นี้
เอาดิเอาดิโอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มา ไปเลยไปเลยวิ่งไปเลย
เอาเร็วเลย พ้นพ้นท่วงเวลาหน่อย ยังยังขอชาร์จดนตรีก่อนดิ
ชาร์จเลยก็ได้
โอ้โหคุณพลครับพอจะมีเลือดไหม
ไม่มี
โอ้วิ่งกันลูกปะ
โอ้โหแดงมาจากไหนครับเนี่ย กำ
โอ้
โอ้สูงก็สูงไม่ตาย
โอ้
เฮ้ย
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวเออ
เดี๋ยวกูแทงป้อมให้อ่าเอาไม่ต้องละ
โอ้ยบัตรเห็น บัตรเห็น
จบกัน
กำลังจะกดอันตีเลยไม่ทันละ
โดนใบใช่ไหมครับคุณพลครับ
อืม
สนใจ
ปล่อยมันฟินมันเกรียน
ติ๊กติ๊กติ๊กไปดิไม่ไม่เข้า
สูงไม่ตายแล้วเป็นไง
กระโหลกโปกมากเลยครับ
อืม
เล่น คิดได้ว่าเพิ่งเล่นฟินประมาณวันเดียว
หึ
เป็นกู แครี่กู
ฟินเป็น carry ที่ดีตัวหนึ่งแต่พอพวกกากๆออกมาเล่นก็อย่างนี้อย่างนี้แหละ
ก็แบบว่าเจอบัตร
อืม
เจอบัตรในป่านะแล้วก็แบบว่า มันห้าคนเราจะไหวไหม
มันสี่
ผมขอไปฟาร์มก่อนได้ไหม เรียนแนอยู่ป่าใช่ไหมล่ะ
ไปหาไปต้อนรับมันมาละ
ไปชมไปต้อนรับไปทักทายหน่อยไหม
แม่
มันรู้เรื่องอะไรเปล่าวะแดมเนี่ย
สวยงามครับ
เจอป่ะเนม
ไม่เจอครับ
มันต้องเจอปลาสุดท้ายอะ
ไม่เพลย์อยู่เนี่ย
นี่อะไรไม่เห็นมีคีปเลย
เคยรู้ ไปหมดแล้ว
มันเป็นตัวที่เท่มากเลยโคตรอยากได้เลยที่แปลงร่างเนี้ย
มันหายไปไหนแล้ววะปลาล่างบอกไอ้เหี้ย
ตอนมันขายยังเพิ่งเริ่มเล่นตอนแรกๆโคตรเท่เลยยิงแม่ง
นู่นนี่
จุดปุ้งจุดอะไรของฟินอะ
พร้อมบวกว่ะ
จุ๊บ
พร้อมบวกว่ะ
ลาดคีฟด้วยเป็นไงโหดอีก
จุบมือ
อำนาจเยอะ
เออตักให้เข้าไปหน่อย
อ้าว
ชาร์จเลย ชาร์จเลยครับคุณเนี่ยครับ
ชาเลย
มันไม่ถึงอะดิครับ
แดมวาดฟ้า
แล้ววาดว่า
อ๋อวาดทุกวาดเลยแดม
วาดมองไม่เห็นเลยเป็นไงล่ะ
เอาว่าตอนนี้มันเห็นไอเนมอะ
เอาไว้ตอนนี้มันไม่เห็นวาดเราอะ
คือว่าตอนเนี้ยบัตรอะชาร์จชาร์จบัตรส่วนเลยไหม ให้บัตรหน้าสั้นเอาปะ
มันมองเห็นนะ
นะครับผมได้ Energizer แล้ว
เห็นเหรอ
มันวาดไว้
ช่างแม่ง
ไม่เป็นไรเราไม่สน
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ออกผมก็แยกฟาร์มก่อนนะเอ้าดูฟินฟินวิ่งด้วยนะ
อืม
สวยงามครับ
เออ
โอเคในตอนนี้ผมขอครับ
เอาไปดิไม่ได้ว่าอะไรเพราะกูไงก็วิ่ง
เฮ้ย โห อือหืออือหืออือหือโดนยิงอือหือ
เฮ้ยบัตรบัตรบัตรเอาปะเนี่ย
ไหนบัตรบัตรเอาดิ อยู่ไหนอะ
มันไม่สงสารเลยอยู่ดีไม่ก็ยิงไงไม่สนใจเลยเลย
นี่นี่นี่ อืมทำได้แค่นั้นแหละครับ
คุณล่อไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปช่วย
มาแล้วมาแล้วเร็วลุย
ไอ้ควายไปยิง
ไปเด้อเด้อเด้อ
กูว่าแล้วมันต้องตัน
วิ่งตามไปวิ่งตามไป กลับดีวะ ผมไปเปิ้ลพีเค
ไม่ต้องแล้ว อ่ะ
เราว่าเราว่าต้องแล้วล่ะ
ต้องต้องต้องแล้วต้องต้องแล้ว
เอาไปล่อพิปเปิลบนพีเคอะ
ไอ้กบสวิปนี่อะไรเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ของหลายอย่างใช้ไม่ได้อย่าง
ปึ๊บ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 สเต็ปไม่มีตายตายรองเท้า
เออ
ปรับไม่ทัน
เอาฟินอะเอาฟินตายได้ไงอะ ติดอยู่ปาก
เออลืมไปรหัสรหัสพี่ผมนี่หว่าไม่กล้าไม่เอามาเกียนเลยว่ะ
ความแม่งเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ควยกูรู้คำแรกอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ควยไป ตาย อะไรก็ด่าพ่อเลยแค่นี้
ปล่อยมันไม่เถอะยาวอ่อน
อายุสิบแปด
อายุสิบห้า
ดูได้ไงว่ามันอายุสิบแปด
โอ้
อืม
ไปชดไปงั้นนะ
อย่าไปเชื่อที่
เล่นได้แค่นี้
จริงๆก็ประมาณสิบเอ็ดอะวันเสาร์เลยอ่าน
อะไรมันมาก
พิมพ์ซ้ำด้วย
อย่า
กลัวมองไม่เห็น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ป้อมไม่ได้ก่อนก็ดีนะ
บนทับบัตรเห็นนะ อย่าลืมอย่าลืม เคาน์เตอร์ได้ไหม
เฮ้ยคลิกไม่โดน เอาอย่าทำกันเราอย่างนั้นสิเอ้ยอย่ามาอย่าบินมาอย่างนั้นดิ
No retreat
<laughs> อันตีไปแล้ว
ทำไม ครับ
เดี๋ยวรอดมาถึงตอนนี้ เอ้า ไม่ยิงอีกทีด้วยนะ
ขอโทษครับคุณเสียเพฟ
ช่างแม่งดีเฟกเก็บกลัวอะไร เพราะแม่ง
เออ
รอบี
ช้าเถอะ
เค บี ก็เถอะไอ้ชาติ
เห็นว่าอันตีไปแล้วลองหนา
แม่
ลาด
ยัง
<laughs>
ยัง ยัง เดี๋ยวมึงโดนอีปิ้น damage ลักอยู่ที่กูนะ
ใช่ครับตัวแทงคือคุณครับคุณเนม
อ่ะแทงเหรอ
อืม
เนี่ยดูร่างมึงเหมือนแทงอะ จริงๆแม่งเปาะชิบหาย
ตัวล่างเหมือนพ่อจริงๆไม่แข็งยังไง
เอ้ยคุณเนมครับใจเย็นครับ
นี่กูแทงป้อมให้แล้วเนี่ยเอาเลย
ตายตายตายดิ
อ้าวแทงป้อมให้เลยเป็นไงล่ะ
เออ เสียสละหนึ่งเพื่อนหนึ่ง
ไม่เสียสละชนะไม่เกิด
ฟินเออนั่นแหละ
เป็นไงเสียสละเพื่ออย่างนี้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ลิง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 โอ้ช่วยด้วยไอ้ลิง
เอาที่ไหนไปช่วย skill ใช้หมดแล้วอะ
โอ้มันมา
ตะบัว
ต้องหัวข้ามันไม่ดี
ตะบัวแตก
ตะปู
ตะบัวแตกนั่นไง
ไอ้ซาด
โอ้ยเจ็บ
คิดว่าแพ้
ไม่ไหววะ
อันตีมีไหมนั่นไง อะไรนะคน
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคน
ไม่มีอะไร
ไม่ไหวละกลัวไม่ไหวละ
โอ้ เต็มที่เลยพวก
ตาย
อย่าคิดมาก
โอเคครับ เลยทำใจครับตอนนี้ผมได้ดูเลือด
โดนโดนขนาดนั้นก็เต็มที่เลยพวก
ถ้ามึงจะเอาจริงขนาดนั้น
อืม
โอเคโปรฟินมันกากเองครับเอ้ยขวดขวดขวดคุณเนมครับคุณจองขวดกับรองเท้าให้ผมหน่อยคุณเก็บขวดให้หน่อยดิ
เอ้ยขวด
เออ
ไม่ทันหรอก
ว่าฟินเอาเออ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 
คุณเนมครับเดี๋ยวผมเอาขวดมาคุณเนมเอาขวดคุณมาใส่ตัวผมให้หน่อยดิ
อยู่ไหนอะ อ้าว ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรอะ
ศัตรูหายไป
ใส่มาใส่มา ใส่มาใส่มา
บายบาย
บายบายนี่คือบายบายโคตรหรือว่าบายบายแล้ววะ
บายบายพี่
เมื่อมึงดูที่บ้านนี่คืออะไรเนี่ย
เอ้ยอย่าตามมันไป
บ้านนี่คืออะไรที่บ้านนี่คืออะไร
ที่บ้านนี่อะไรนี่ก็ศพกูไงเอ้านี่บ้านนี่อะไรเนี่ยเอ้ยเดินเข้าไปไม่ได้เลย
อะไรทำอะไร
เดินเข้าไปไม่ได้
ทำอะไรครับ
มันคือเมกกี้อะไรเงี้ย
คุณทำอะไรของคุณนะคุณทวน
เห็นอะไรปะ
ไม่เห็นครับ
ที่ที่กู
อ๋อ อะไรดำๆอ่ะเอ้ยอะไรขาวๆมันเป็น
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
ตัวอะไรอ่ะ
เอ้าทำไมไม่ไปป้อมล่างวะ
อ่าใครอยากบวกกันนะครับไปบวกกันเนี่ย
แต่ว่าป้อมกลางเราจะวิ่งป้อมล่างแล้ว
จะมาลาชีพพี่มันเร็วไปสิบปี
เข้าปะทะตรงนี้
ผมว่ามันจะมีโอกาสชนะไหมตาเนี้ย
ดับเบิล มี
ไม่
มันอาจจะเลทนะ
มี of the late เลทก็เลท
ไม่เลท
คือไม่รู้ว่าคอมผมมันจะไหวหรือเปล่าไง
ไม่รีบอะ เราว่าเรารีบไปละ
มันไส้ เราควรรีบแล้วล่ะ
รีบเลยไปไปบวก
เนม
บวกเลย
เพเบิลดีเพเบิลดี
ฮะ
เฮ้ยเพเบิลดีไปไหนวะ
ว่าล่ะอยู่ไหนเปิดแมปให้
มันไปแล้ววะ
นี่ไงบัตรฮันเตอร์เนี่ยเต็มเต็ม
เฮ้ย เดินมาพบปะอะไรกันอย่างเงี้ย
ไหว
เต็มที่เลยบัตร
บัตรเห็นเว้ย
เออก็เพราะบัตรเห็นไงถึงรีบวิ่งเนี่ย ไม่เห็นเลยฮะ
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว ฮึบ ไม่ทันเออใบเพิ่ม damage สัตว์
เฮ้ยลีเจนเน่ skill แรกโคตรไกลเลย เรา skill แรกลีเจนเน่จบเลย
อ้าว
อ้าว
ก้อน
โดน
เฮ้ยตาย
ตายเว้ย
ทันอีกนะ
ดิตายดิ
ชิว
อืม
อ้าวแล้วยืนมองทำไมนะ
ยืนมองศพแล้วก็ skill หนึ่งต่อ ไม่ถึงเว้ยไม่ต้องเว้ย
เออ
ไอ้โทเยอะ อ้าว double tap เองเหรอ
นอแมสซัพพอร์ต
เหมือนเราไม่มีตัวตนนะ
<laughs> เลยจะแน่
ไอ้เหี้ยรีเจนแนกูอีกด้วยพวก
เมื่อกี้กำลังจะได้เขียวกำลังจะจิ้มบัตรเลยงานแล้วฮึบ
แล้วบัตรไม่ตายอ่ะ
ว้า ว
คุณวนครับบัตรไม่ตายเหรอครับ
ไม่ตายเลยครับ
ไม่ตาย
เดี๋ยว late game คุณรู้กับผมแน่
ไม่เลขไง
ไม่รีบอ่ะ โอ้โห
เนี่ยถ้าเล่นไอ้นี่อะไรนะวอร์บีนี่แม่งฟาร์มสบายเลยเนี่ย
มันไม่มาสนใจอะไรเลย
แต่ไม่สนใจ
เปลี่ยนป้อมใช่ไหมครับ
กูแลกอ่ะกูถึงแลกอ่ะ
อีกพันได้บี
โอ้เพชร
เค บี แล้ว
เพชรได้บิงยัง
ได้แล้วครับ
ได้หนาแล้ว มันได้แวนลีมันได้บิงเลย
มันไม่ออกรองเท้าครับมันอินดี้ครับ
ใช่ป่ะแวน เออไม่เอาครับ
นั่นไง
ไม่ตายหรอก
นั่นไงคุณโพนับมีข้างหลังครับคุณโพข้างหลังข้างหลัง
โบแม่งเลย ฮะข้างหลังอะไรเมีย
คนวิ่งตามมาเมื่อกี้มีคนวิ่งตามมานี่
ช่างมันช่วยเพื่อนก่อน
นี่ไงคุณเนมครับคุณเนมบัตรบัตรบัตรหยุดวิ่งหยุดวิ่ง
แล้วให้กูทำยังไงวะไอ้เหี้ยบัตรมันอ้อมหลังมา
หายไปเลย โอ้ยแดม
โอ้ มาเลเตอร์โปนี่
ได้มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้
นั่นเนมนะต้องเอาคืนใช่ไหมพันนี้มันต้องเอาคืนใช่ไหม
ไปปั๊มอื่นก็ได้เหี้ย
<laughs>
มันพูดเหมือนผมจะไปฆ่าเขานะ
เดี๋ยวโง่
ตามติดชีวิตลิเจนเน่
ตามติดคนโง่ครับดูชีวิตดูชีวิต
นี่ปิดบอกแล้วครับก็ไม่โดน
เลเจนแนเบอร์เซอร์ครับสุดยอดครับนับถือโคตรนับถือเลย
กะ หายตกเร็ว แต่โคตรป่อดู
เฮ้ยใครไปทำให้มันเลือดลดนะ ดิน
อะไร
ไปทำให้ลิเจนเน่เลือดเหลือน้อยทำไม
ทำไมครับ
คิวบัตรไม่ได้เลยเนี่ย
เอาเหรอครับขอโทษครับ
<laughs>
ไอ้ฟินมันสูง
เขาบินเลยบัตรแบบบินเลย ตีทีเดียวได้หรอ
ผมขอโทษครับผมไม่รู้
อะไรวะ โคตรแดง
รู้จักแต่ skill บัตรใน DotA ไงไม่รู้จักบัตรในนี้
ซีบ้างเลย
skill ปากนะเต็มอัพมาเต็ม
เอามาเต็ม
ลูกศิษย์น้องท็อปนะครับ
เงยมึงจะตีกูทำไมป้อม
อ้าววิทเลก็หลุดนะครับเอายอมเลย สี่ห้าได้แค่นี้เองเหรอจ๊ะ
เอา ตีซีนะ
ซีซีอะไรตอนแรกวิทเลยังเยอะกว่าทำเหมือนเก่งเลย
ตามที่ตามที่ชีวิตฟิต
ร้อย
โอสตีทเราจะเรามาช่วยนายแล้ว
แช่ โดนสัตว์เลือดอีก
มอบมอบ มอบดีกว่า
อะไรเราไหม
มันหายบินยัง
ยัง
ถึงกับ
เฮ้ย เฮ้ออ้าว
น่าได้คิวด้วยไง
ไม่รู้ เราไม่รู้อ่ะเอาบ๊ายบาย
โอ้ยผมมาช่วยคุณแล้ว
ไม่ตายหรอ อือหือดิบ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 
ดิบดิบอ่ะยิงเอาเอาเอาเอ้ย หนืดหนืด
เออเออแค่นี้ไม่พอเว้ย
เฟียเล่นทำไมเฟียเล่นทำไม
อ้าว ก็แดกเลย ใครใช้นกไปปรึกษาเพื่อนอ่ะ มันนกหรือลิงวะ
มันเป็นไอ้นี่ไดโนเสาร์
บอกเลย
อะไรอะเพฟ อะไรของเพฟอะ เพฟทำอะไรอะเพฟ อะไรวะ ได้แค่นี้
อืมไม่ใช้นกอย่างนั้นนะ
บี เค บี ผมอะ กลายเป็นตัวเลทที่เราต้องยืนยิงเก็บ
มึงช่วยล่อหน่อยนะไม่กล้าฟาร์มไอ้สัตว์
อ่ะมาป้อมล่างมา
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เดี๋ยวผมไปช่วยครับข้างบนดูดูความโง่ของฟินครับ
ความฉลาดของบัตรนะฮะ
แล้วแล้วดูการตายของฟินที่ดับอนาถครับไม่ต้องกลัวพี่มาช่วยแล้วไอ้หนุ่ม
ตาย
ฟิกจะวิ่งไปไหนเนี่ย
วิ่งมันจะวิ่งไปไหนเออ
ใจคลิปที่ตายด้วยเป็นไงล่ะ
อะไรอ่ะ ทำอะไร
อะไรอ่ะศูนย์สี่คืออะไรอ่ะ
สกิลปากเอามาเต็ม
skill ปากอัพมาเต็มนะครับลูกศิษย์คอปเตอร์ครับ
ไอ้บอกจะไม่เปลี่ยนรหัสไอ้เหี้ย
เออ
อ้าวแล้วดีนวิ่ง
เอา
เอ๊ะโดนไปโดนด้วยเป็นไงล่ะ
เราเห็นนะดีน ไม่ตัดแชร์มาแกไม่ตัดแชร์
เดี๋ยวบอกตีฮะตอนแรกตีห้าได้แค่นี้เองเหรอจ๊ะ แล้วแม่ฟินได้คิวป้อมมา ล้านหนึ่ง อ๋ออะไรของเพชรคนดี
เนมเวลาช็อตทำไรเนม
โอ้โหโอ้โหคุณเนทำอะไรครับคุณเนผมเห็นคุณว่าวนะครับเน
สัตว์เอ้ยให้กูได้คิว
อาฟินส้มอะไรอะ
ทำอะไรฟินทำอะไรฟินทำอะไร
เดี๋ยวไอ้ดินไอ้คนทำเฟลนี่นัดเขานัดกันมาแล้วอืม
<laughs>
นัดกันมาแล้วเนี่ยมึงต้องอันตีเบ้า
เสือก
ไม่เรื่อง ไม่เรื่อง
น่าอันนี้ไม่ได้นัดนะ ตีป้อมมึงนานแทงป้อมมึงนานเดี๋ยวมาตบหลานป้อมไอ้เลว
ดูคิวกู
คุณเนมบอก
มึง
โอเคครับวันนี้ผมเป็นพระเอกครับ
กะ
คุณพลไม่ต้องเป็นพระเอกเหมือนคลิปที่คลิปที่แล้วแล้วครับ
กะไว้ เอ้ยเดี๋ยวตอนจบมึงให้แบบพูดว่าฟินแบบอะไรวะ ให้มาดูช่องมาแบบแคสเกมอะไรเงี้ย
ผมไม่เป็นพระเอก
เฮ้ยกูได้คิว วืด
ทำอะไรอะคุณเนฟ เรื่อง
เราไม่รู้เรามองไม่เห็นบัตรทางเรามองไม่เห็นใครทั้งนั้น ไม่เห็นบัตรเลย
ถามจริง
มองไม่เห็นบัตรเลย เพปตันอะไรอะเพป อ้าว
อะไรวะจบแล้วครับก็จบไปด้วยสกอร์สามสิบต่อยี่สิบ
เฮ้ยบัตรบัตรบัตร
ทีมผมตอนแรกมีสี่คน
บัตร
อะไรอะไร ทำไมเราทำไม
ตัวแรกก็จบเกมตัวแรกครับ
ทำไม โอเคผมก็คิวไปสิบสองตายไปสาม
ตัวแรกนะ
ตัวแรกก็จบเกมเลย
โอเคแล้วคุณเนมก็วิ่งมาดีใจได้คิวตอนจบเกมนะครับอ่ะเราไปดูสกอร์ข้างนอกกัน
จบไปแล้วดิ <laughs>
โอเค ก็มาอยู่กันข้างนอกแล้วนะครับ ก็เอาสกอร์ดูไม่ได้อีกแป๊บแป๊บ
<laughs> เน่าเกินดูไม่ได้
เน่าเกินนะครับดูไม่ได้ เราจะดูแมตช์ล่าสุดยังไงล่ะครับเนี่ย
เอ้ย
โอเคครับ ก็จบไปด้วยสกอร์ สามสิบต่อยี่สิบ แล้ว จี พี เอ็ม เท่าไหร่ไม่รู้ครับ ไม่ได้ดู ก็ดูดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ คุณพลครับ คุณเนมครับ บอกลาผู้คุณผู้ชมหน่อยครับ เฮ้ย รับมุกหน่อยดิ เฮ้ย นาย นาย รับมุกแล้วหน่อยดิ โอเค ก็ไปละ บ๊ายบาย